หุ้นเฮฮามาแล้วจ้าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับ 23 เมษายน 2557 ครับผมคุณผู้ชมครับภาพรวมนะฮะของนักลงทุนณขณะนี้นะครับกำลังลุ้นกันอยู่นะฮะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะไปได้ต่อแค่ไหนอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายโบรกบอกว่าถ้าจะเลือกหุ้นเนี่ยต้องเลือกแบบ select select เลยคุณผู้ชม select ทีไปทีละตัวเลยครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยอ้าวแล้วอย่างนี้ฉันจะเลือกอะไรถูกบ้างล่ะ เอางี้คุณผู้ชม วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาเรื่องราวของประเภทของหุ้นมาบอกคุณผู้ชมกันโอเคอ่ะเปล่า อ้าวเฮ้ย
สวัสดีครับ
อ้าวใครอะเนี่ยฮะ
นักพนันครับผม
เฮ้ย
ไอ้พี่ผมเล่นมาหมดแล้วช่วงนี้พี่อยู่เมืองจีน
นักพนัน อ่ะ จริงดิ นี่อยู่เมืองจีน
ผมชื่อเก๋าเจ้ง
อยู่เมืองจีนเขาเรียกอะไรนะ
รู้จักไหมเก๋าเจ้ง
เก๋าเจ๊ง
เอ้ย
อันนั้นเขาด่าแกแล้วล่ะถ้าเก๋าเจ๊งอะเมืองจีนเขาเก๋าจริง
เอาละ เออเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
เฮ้ย โอ้นี่เล่นมาหมดแล้วพี่
เล่นอะไรบ้างกัญชายาบ้า
โอ้ย ไม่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 โอ้ตำรวจทั้งนั้นเลยเล่นกันคุยกันก่อนสิ
อ๋อ โอเค เล่นอะไรบ้าง
โอ้นี่เล่นหมดแล้วมันจะเป็นไพ่ สล็อต
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นโป๊กเกอร์
โป๊กเกอร์
โอ้ยแข่งม้า
แข่งม้า
ว่างๆดูดได้ด้วยนะ
น้องๆครับอย่าทำเลียนแบบนะครับไม่ดีนะครับ
ไม่ เอาก็เรื่องจริง
แล้วตลกมา
ล่าสุดนี่ผมจะไปเล่นแล้วพี่ปอยเปตเกาะสอง
ครับ นี่อันนี้ไปเล่นบอยเป็ดก่อสอง
กำลังจะเดินทาง
เอากำลังจะเดินทางอ๋อไปเล่นไพ่ไปเล่นนกกระจอกไปเล่นอะไรเงี้ยเหรอ
ไปขอทานด้วยมีตังค์เงินแล้ว
อย่างเงี้ยแหละการพนันไม่ได้ส่งผลอะไรให้ดีขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับชีวิตเนี่ย
ช่ วงนี้เล่นไม่ค่อยรุ่งไงผมรู้สึก
ทำไม
เล่นแล้วมันเจ๊งๆชื่อมันยังไงก็ไม่รู้
ชื่ออะไรอ่ะ
เก๋าเจ๊ง ตรงนี้ผมเลยบ
อะไรก็ด่าแกเชื่อฉันสิ
อกว่าจะไปเปิดแทนนะพี่จะไปเป็นเจ้ามือกัน
จะไปเป็นเจ้ามือ
ใช่
มาจากเมืองจีน
ถูก
จะต้องเป็น ของการพนันแบบเมืองจีน
แน่นอนลังเล่นกันงม
ที่อาซิบอามาเล่นกันเยอะๆไพ่นกกระจอก
จัดไปนี่คือ
ผิดด้าน
นี่นกกระจอกเทศ
ตลกแล้วเรา
โนมิโน หยิบมาผิด
โชว์คุณผู้ชมด้วย ไอ้นี่เล่นอะไร เอาดูให้โด้ทำหน่อยเลยล่ะ
วันนี้สบายใจไง
เอาล่ะ
มาตัวปิว วันนี้พ็อปไม่อลังการเลย
เดี๋ยวพี่ครับจะบอกให้รู้ครับนี่คือรายการหุ้นครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพนันอะไรทั้งสิ้นครับแล้วพี่มาทำดอยอะไรครับพี่ครับ
อ้าวหุ้นมันก็ถือเป็นการพนันเหมือนกับล่อใจชนิดหนึ่ง
โอ้โหหุ้นเป็นการพนัน หุ้นเป็นการลงทุนลงทุนหรือเปล่า
ลง
ลงทุนหุ้นด้วยเหรออันน่ะ
ก็ช่วงนี้แบบกำลังศึกษาอยู่
จริงป่ะ
กำลังดูอยู่ว่าแบบมันมีประเภทไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยน่าลงทุน
อ๋อ
แล้วก็มานั่งดูกันวันนี้เราก็แบบจะมาแชร์ให้ฟัง
คือหุ้นเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาแบ่งกันเป็นประมาณสัก5-6ประเภท
อ่า
วันนี้เดี๋ยวมารู้กันว่ามันมีประเภทไหนอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่
เอาเริ่มกลุ่มแรกเลยดีกว่ากลุ่มไหน
กลุ่มโตช้า
ฮะ
หุ้นกลุ่มโตช้าไง
กลุ่มโตช้า
ใช่จะเป็นพวกที่แบบว่าหุ้นอุตสาหกรรมที่แบบอิ่มตัวแล้ว <coughs> พวกนี้จะเป็นแบบ เป็นประมาณแบบว่า
หุ้นที่แบบ
สังเกตการที่ การเติบโตของมันเนี่ยจะน้อยกว่าหรือเท่ากับการเพิ่มขึ้นของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าการเติบโตเนี่ยมันเท่ากับการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ใช่
อุตสาหกรรมดูง่ายๆถ้าอุตสาหกรรมตัวนี้เนี่ยเติบโตเท่ากับเศรษฐกิจถือว่ามันกำลังอิ่มตัวอยู่
ใช่ อ่า ใช่อิ่มตัว
ซึ่งอิ่มตัวพวกนี้เนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมแบบนี้เขาเรียก cash cow ก็คือแบบว่า
ใช่
มันก็ทำรายได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามา
อืม
รับเป็นปันผล
ใช่ส่วนแรงจูงใจจะเป็นพวกปันผลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
<coughs>
แล้วก็จะเป็นยังไงคือพวกนี้นี่ก็คือโตตามเศรษฐกิจ
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลไม่ค่อยหวือหวาอะไร
อ่า ใช่จะเป็นหุ้นที่มี story นิดนึง
เรื่อยๆหุ้นก็มี story บ้างไม่มี story บ้างไร้ story สิ้นดี
อ่าใช่ ใช่
ไร้ความคิด
อ่ะ
แกเนี่ยแหละ
<laughs> คือง่ายๆคือหุ้นตัวนี้ไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่
ครับ อ๋อไม่ค่อยมีความน่าสนใจ
ถ้าไม่เล่นแบบเอาปันผลอะไรถือยาวๆ
อ๋อส่วนใหญ่เขาจะเล่นเอาปันผล่กันก็คือเสี่ยงไหมก็ถือว่าไม่ได้เสี่ยงมากก็ได้กำไรมาเรื่อยๆแต่ถามว่าโตไหมก็ไม่ได้โตมาก
ใช ก็ไม่มากเท่าไหร่ ใช่ ไม่ได้โตมาก
ก็เป็นการโตช้าไปเรื่อยๆตัวนี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นหุ้นนี้ก็ความเสี่ยงก็ไม่ได้มากแต่ว่าผลตอบแทนก็ไม่ได้มากเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับนี่คือหุ้นโตช้าอย่างเช่นหุ้นอะไรบ้างเนี่ย
อืม ไม่ได้มากเหมือนกัน ช้า อ่านี่ไงพวกอะไรนะ
สหพัฒน์
สหพัฒน์พิบูลในตัวนี้เลย
สหพัฒน์นี่ตอนนี้คือที่ผ่านมาโตไวไงคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะโตช้าบ้างแล้วใช่ไหม
อืม ใช่เริ่มอิ่มตัวกันไป
นะฮะอ้าวนี่คืออะไรอีก
ต่อไป หุ้นแข็งแกร่ง
หุ้นแข็งแกร่ง
อ๋อ พวกนี้เป็นพวกที่แบบ
ซูเปอร์ฮีโร่
ฮะมาเวลใช่ไหมพวกมีแบรนด์อยู่แล้วพวก
ใช่
Market Share เยอะๆเนี่ยนักลงทุนกับกองทุนจะชอบมาก หุ้นพวกนี้เนี่ยจะอยู่ดูกันง่ายๆตรงที่ P สูง P จะสูงกว่าตลาด
อ๋อ เดี๋ยวนะหุ้นแข็งแกร่งส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่มันมีแบรนด์ติดตลาด
อ่าใช่
มันถึงจะแข็งแกร่งไง
อ่า
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีแบรนด์อะไรมากมายเนี้ยมันก็ความแข็งแกร่งก็จะน้อยอย่างเช่นความแข็งแกร่งเช่นหุ้นโคคาโคล่า
ใช่ อ่า
อันนี้โค้กเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลย
แน่นอนเครือซีเมนต์ไทย
เครือซีเมนต์ไทย
พวกนี้แบบ Market Share จะเยอะมาก
ใช่แล้วฮะซึ่งพวกนี้คุณแข็งแกร่งนี่ต้องดูอะไรยังไงนะ
ต้องดู PE
ส่วนใหญ่ PE เขาจะสูง
จะสูงกว่าตลาดพื้นฐานอยู่แล้ว
อ๋อก็เนื่องจากว่าแบรนด์ของเขามันดีกว่า
ใช่
คู่แข่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคนก็จะให้ค่า
ตอน
PE สูง
ใช่หุ้นพวกนี้เนี่ยต้องดูจังหวะในการเก็บไง
แล้วเราจะเก็บยังไงเนี่ย อ๋อเหรอ
อ่าใช่คือถ้าเมื่อไหร่ที่มันแบบว่า P เนี่ยมันต่ำเนี่ยเราก็ควรจะเก็บ
อืม อ๋อ คือหุ้นนี้บอกคุณผู้ชมตามปกติเลยนะ
ใช่
ว่ามันไม่ได้คือปกติเนี่ยซื้อยาก
ใช่
คือถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆซื้อยากเพราะว่าหุ้น
อืม
PE มันสูง
ใช่
เราก็ต้องทำอะไรทำแบบว่าเฮ้ยประมาณการไว้ก่อนเลยว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าราคามันลดมาเท่าไหร่เราถึงจะเก็บ
เท่าไหร่เราถึงจะเก็บใช่
อย่าเพิ่งไปฟุ้งเฟ้อคว้าไขว่คว้าคว้ามันตอนแรก
ใช่ ถูกต้อง
แล้วทีนี้รอให้ราคาลงเอาแล้วมันจะลงได้ยังไงตอนไหนเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบว่า panic sell
โอ้
นะมันก็จะเป็นการแบบ
คือสมมุติว่าเกิดการเมืองกันยิงกันตัว
อ่าหวั่นไหวสักนิดนึง
หุ้นห ล่นลงมา
เรียบร้อย
นั่นแหละคุณผู้ชมเป็นจังหวะเก็บนะครับมีกันหรือยังถ้ายังไม่มีครับคุณผู้ชมครับรอจังหวะเก็บกันนะครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
จังหวะครับ จังหวะ ใช่ต้องตั้งก่อนเลยว่าจะเอาเท่าไหร่ ลงมาปุ๊บก็ซัดเลย
นี่ใช่ นี่วิธีการนะเพราะว่าส่วนใหญ่หุ้นพวกนี้เนี่ยมันเก็บยากก็รอ panic sell ก่อนโอเค
ใช่ อืม มา หุ้นโตเร็ว
หุ้นต่อไปคือ
หุ้นโตเร็ว
หุ้นโตเร็ว
เป็นสิ่งที่ VI ชอบมาก
จะตอนแรกพูดถึงโตช้านี่โตเร็ว
ใช่
จะตรงข้ามกับโตช้า
ใช่ยิ่งซื้อก่อนคนอื่นยิ่งดี อืม
เอายังไงเล่าให้พี่ฟังดิ
คือ พูดง่ายๆเลยโอกาสในการดูตัวนี้นะเราจะดูว่า หุ้นตัวเนี้ย
การเติบโตของมัน
ใช่ว่าเทรนกับ megatrend ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง
อ๋อคือหุ้นพวกนี้มันจะเป็นหุ้นที่มันโตไวเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเก็บเราต้องรู้ก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ถูก
คือคุณผู้ชมไปเก็บตอนที่มันโตเนี่ยอันนี้เนี่ยใครๆก็เก็บมันก็ช้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บได้ก่อนจะดีก็ต้องรู้อะไรก่อน
ไม่ได้ ใช่ ใช่
megatrend
megatrend ก่อนในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง
นะ megatrend ที่เป็นพวกกับ Megatron นะฮะแล้วก็มายิงกันใน Transformer ปิ้งปังปิ้งปัง
พี่ดูการ์ตูนเยอะไปไหมเนี่ยพี่
<laughs> ขอโทษ megatrend ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
megatrend มันก็คือว่าเทรนภาพรวมภาพใหญ่ๆ
ใช่
นั่นเองว่าเฮ้ยทิศทางของโลกจะเป็นทางไหน
อ่า โอกาสในอนาคต อ่าเช่นแบบสังคมคนเมืองไงพี่
เช่น เอ
นะเราเน้นความรวดเร็ว
อใช่ครับคุณผู้ชมครับ
อาหารกล่อง ดีเลยพวก communication พวก 3G 4G
สาม พวกนี้อุตสาหกรรมที่จะเป็น
ใช่
megatrend ได้
ในวันข้างหน้า
คุณผู้ชมลองดูนะว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมคนเมืองเนี่ยมันจะมีอะไรที่สามารถเป็น megatrend ได้บ้างหรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ
อ่า
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น megatrend อย่างหนึ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
แล้วยังไงบ้าง
หรืออ่ะพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบออกแนวแบบว่าเป็น business พูดการเปลี่ยนแปลงใช่
วันจะเก็บอ่ะ
business model
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่า business
ใช่ก็อาจจะมีแบบว่า
model ของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยน
อาจจะปรับขึ้นแบบว่าเป็น
โมเดลธุรกิจของเขา
ลายอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นลายการผลิตแบบว่า เป็น วิธีการบุกตลาดแนวอื่น
คือนอกจากว่า megatrend ครับคุณผู้ชมครับดูแค่นั้นแล้วเนี่ยไม่พอนะคุณผู้ชมยังต้องมาดูว่าเอ๊ะบริษัทต่างๆเนี่ยสมมุติว่าเคยทำอย่างนี้อยู่แล้วอยู่เฉยๆเกิดพลิกธุรกิจขึ้นมา
ถูกต้องอย่างเช่น
แล้วก็สามารถที่จะโตได้อย่างเช่นอะไร
แจ๊สจำได้ไหม
เมื่อก่อนนี่แค่เท่าไหร่ 50 ตังค์40 ตังค์บอกว่าแพง
ทุกคนเคยรู้ไหม ถูก ได้เมื่อก่อนทำโทรศัพท์บ้านไง
อ๋อ เกี่ยวข้องกับพวกนี้คือเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับ
ใช่
fixed line
เดี๋ยวนี้วิ่ง Wi-Fi แล้ว
โอเค
ขึ้นปลื้ดเลย
วิ่งปี๊ดวิ่งปี๊ด
อ่า
คุณผู้ชมตี10 เมกเลย
แต่โตเร็วเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีแบบว่าโอกาสเสี่ยงนิดนึงตรงคู่แข่ง
ยังไง ยังไงครับ
นะการไลน์เนี่ยคือ margin มันสูงอ่ะคนอื่นเห็นคนอื่นก็จะแบบเอ้ยโอ้ยแม่งทำแล้วรุ่งว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เพราะเพิ่งเข้าตลาด
ใช
margin มันจะสูงเพราะฉะนั้นเมื่อมันรุ่งปุ๊บเนี่ยคนคู่แข่งก็จะเข้ามา
่ อื่นก็จะใช่ทำตาม
และทีนี้เราต้องมองอะไรยังไง
เราก็ต้องมองแรงจูงใจ
มีการป้องกันไว้
ใช่
ว่ามีการป้องกันในเรื่องของคู่แข่งเข้ามาหรือเปล่าหรือว่ามีวิธีการพัฒนาอะไรอย่างไรหรือไม่นี่ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่บอกเลยว่าโตเร็วแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสามารถค้นเจอนะถือว่าดีครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ อืม ต้องรีบเก็บครับผม
หมดเวลาเสียดายจริงๆเลย
โอ้ยยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวมาต่อกันมี
เอา มีตอนหน้าด้วยไหม
เดี๋ยวมีอีก
อ่า
3ประเภทธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหุ้นครับคุณผู้ชมครับอย่าพลาดเลยนะตอนนี้ลากันไปก่อนสวัสดีคร
โอเค สวัสดีครั
บัเย้
บ